สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม วันนี้ก็จะพาทุกท่านมาออกหมายตกปลานะครับ หมายธรรมชาติเหมือนเดิมครับผม นี่เป็นทางลงอ่างนะครับ ปากแพรกมาบลูกจันทร์ สำหรับตรงนี้นะครับจะเป็นอ่างหนองปลาไหลนะครับ อ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลนะครับ จังหวัดระยองครับผม มาดูบรรยากาศนะครับ ปีนี้น้ำแห้งครับผม น้ำลงเยอะมากครับ ใกล้ขั้นวิกฤตแล้วครับสำหรับอ่างหนองปลาไหลนะครับ ปีนี้นะครับ นี่มันยังวะ
วันนี้วัน
วันนี้วันที่หกกันยาเปิดอ่างแล้วนะครับ เปิดอ่างแล้วตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ นี่ก็เป็นทางลงอ่างนะครับ สำหรับท่านใดที่เคยมาแล้วก็คงจะจำได้ครับผม ท่านใดที่ไม่เคยมาก็ นี่นะครับ จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ด้านหน้าเราก็จะเป็นโค้งหักศอกนะครับ โค้งหักศอกท่าล้างรถครับ ดูน้ำนะครับ น้ำลงไปเยอะมากๆนะครับ นี่สำหรับท่าล้างรถนะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้ลงเบ็ดนะครับ เอาบรรยากาศมาให้ชมก่อนนะครับผม เราจะขับรถวนไปเรื่อยๆนะครับ ครับตรงนี้จะเป็นท่าล้างรถนะครับ แหลม หน้าผานะครับ โอ้คนแน่นขนาดเลยครับ ตอนนี้ณเวลานี้ ประมาณบ่าย สองนะครับ เราจะขับรถไปเรื่อยๆนะครับ ดูบรรยากาศรอบๆอ่างนะครับผม อันนี้เป็นสวนสุขภาพนะครับ สวนสุขภาพหรือว่าหน้าผานะครับ ที่เขาเรียกกันนะครับ สวนสุขภาพ อ่างเก็บน้ำหนองปลาไหล ก็จะ นี่จะเป็นทางลงป่ามะม่วงนะครับ ป่ามะม่วงทางลง หมายก็เหมือนเดิมครับ โล่งๆ
ไปทางไหนก่อน ซ้าย
ครับสำหรับท่านใดที่จะมานะครับ ตอนนี้หมายโล่งอยู่ครับ สำหรับป่าม่วงหิมพานต์ ก็มีนะนะตกปลากันเยอะอยู่นะครับ น่าจะมีตัวเข้าอยู่ ครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะลงตรงนี้แล้วครับ น่าจะมีตัวอยู่ ครับผมท่านผู้ชมตอนนี้เราก็ลงเบ็ดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณหกโมงนะครับ เกือบจะทุ่มครับผม อากาศก็ค่ำมืดไวหน่อยนะครับ เพราะว่าพายุเข้านะครับผม ก็เก็บบรรยากาศนะครับ ในช่วงของ ตอนกลางคืนนะครับ มาฝากนะครับ บรรยากาศโดยรอบครับผม มีน้าๆนักตกปลานะครับ มาตกปลากันเยอะมากครับผม เยอะมากๆนะครับ ในช่วงหัวค่ำนะครับ เราลงเบ็ดเสร็จนะครับ ก็มีปลา เล็กนะครับ ปลานิลไซส์แว้นนะครับ สองสามตัวนะครับ แล้วก็ปลาตะเพียน หลายตัวครับผม ในช่วงหัวค่ำนะครับ ช่วงนี้ก็จะเงียบๆหน่อยนะครับผม อ่า บรรยากาศโดยรอบนะครับก็มีนานามาแคมปิ้งนะครับ มากางเต็นท์นะครับ ปาร์ตี้สังสรรค์เล็กๆน้อยๆนะครับ ผ่อนคลายพักผ่อนนะครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศ ในช่วงของตอนกลางคืนนะครับ สำหรับท่านใดที่จะมานะครับ ก็ ลองมาตกดูครับ พาครอบครัวมานั่งนะครับ ปาร์ตี้สังสรรค์เล็กๆน้อยๆครับ ชิลๆไปครับผม ครับ สวัสดีตอนเช้าครับผม บรรยากาศตอนเช้านะครับ เช้ามืด ตอนนี้ก็ประมาณหกโมงนะครับ หกโมงเช้า หกโมงเกือบจะเข้าเจ็ดโมงครับผม น้ำก็นิ่งครับ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ บรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับ ก็จะมีปลาเล็กเข้ามากินนะครับ จะมีปลานิลแว้นนะครับ ปลาตะเพียนนะครับ เข้ามาเรื่อยๆให้เราได้เล่นกันอยู่นะครับ ในช่วงเช้าๆนะครับ ปลานิลสายแว้นนะครับ ตัวนี้ก็ต้องตักนะครับ เพราะว่าน้ำมันตื้นครับ เวลาเราลากมามันชอบหลุดครับผม หลังจากนั้นไม่นานครับผม สิ่งที่เราตามหานะครับ ก็โผล่ขึ้นมานะครับ ตัวนี้เป็นปลานิลนะครับ ปลานิลไซส์ใหญ่นะครับ ตอนแรกคิดว่าเป็นปลาชะโดนะครับ มากินลูกปลาครับ น้ำตรงนี้ตื้นมากนะครับ สังเกตดูนะครับ สังเกตดูเราลงไปเล่น ข้างล่างนะครับ น้ำก็ประมาณหน้าแข้งนะครับ ถ้าเราลากขึ้นมานะครับ โอกาสที่จะหลุดนะครับ ปลาที่จะ อ่า โอกาสที่จะได้ปลานะครับ มันก็มีน้อยมากนะครับ เราก็จะเป็นต้องลงไปตักนะครับ ลงไปตัก
อีเพียลเนาะ
น้ำมันตื้นแล้วก็ด้านหน้ามันจะเป็นสันนะครับ จะเป็นสัน อ่า คล้ายๆกับผาตัดนะครับ สำหรับตัวนี้ตัวใหญ่ครับผม ตัวใหญ่ตัวใหญ่ครับ ตอนแรกคิดว่าชะโดไม่ใช่นะครับ เราลากมามันไม่เข้านะครับ เหมือนจะหนักๆนะครับ แล้วก็มีจังหวะสู้ด้วยนะครับ จังหวะสู้จังหวะ ยกนะครับ
ควัน
ลากมาก็หนักนะครับเราก็ใช้เวลาอยู่พักใหญ่ๆนะครับ
เมื่อกี้ควันขึ้นเลย
กว่าจะได้ตัวนะครับ
โอ้ยได้น้ำไถเนา
สำหรับ ปลาตัวนี้นะครับ ใช้เวลาอยู่พักใหญ่ครับ
ยายเล็กลงไปตักปลาใหญ่นี่ปืนกาฟืน
ก็มีท่านผู้ชมนะครับ แล้วก็นานาด้านข้างนะครับ เขาก็คอยลุ้นนะครับ คอยลุ้นคอยเชียร์ เพราะว่าปลา ใหญ่นะครับ มันไม่ค่อย มันไม่ค่อยกินเบ็ดนะครับ ช่วงนี้นะครับ นานๆจะมีตัวทีนะครับ ก็พากันลุ้นนะครับ จะได้ตัวหรือเปล่านะครับ
ไอ้เรา
จะหลุดหรือเปล่า จะได้หรือเปล่านะครับ
กาพืชไอ้เศร้าพืชดู
ก็ เขาก็ลุ้นกันนะครับ มีนานาข้างๆ คอยลุ้นคอยเชียร์นะครับ ก็พยายาม
ยังไม่ขึ้นมาไง
ยื้อกันอยู่พักใหญ่ๆนะครับ มันก็ไม่ยอมนะครับ มันก็ไม่ยอม เราก็ไม่กล้าดึงแรงนะครับ เพราะว่าเบ็ดเรามันตัวเล็กนะครับ เราใช้เบ็ดแค่ ศูนย์จุดสาม เท่านั้นนะครับ ศูนย์จุดสาม ถ้าดึงแรงมีโอกาสที่จะหลุดแน่นอนครับ ตอนนี้ต้องค่อยๆเล่นนะครับ สายหวานครับ อันนี้ไม่ได้ลีลานะครับแต่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ
ก็ลุ่นก็ลุ่นนึกว่า คืนก็เอาคืนบ่ได้หมด
ต้องต้องลองมาดูครับ ลองมาดู ใช้เบ็ดใหญ่มันก็ไม่กินนะครับ ใช้เบ็ดใหญ่ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดแปด มันก็ไม่เอาครับผม ก็เลยต้องมาใช้เบ็ด ศูนย์จุดสาม เบ็ดเล็กนะครับ
ปลานั่นล่ะดึงปลาใหญ่
หลังๆมานะครับ ปลามันค่อนข้างที่จะกินเขี้ยวกินระแวงนะครับ กินยากนะครับ เวลา
พวกหลังจะมาดึงนอน
เรามาตกปลานะครับ ปลามันกินนะครับ มันก็มาเจออุปสรรคนะครับ มันก็
ทันบืน
ถอยนะครับ มันค่อนข้างที่จะระแวงปากนะครับ ระแวงตัวนะครับ แล้วก็ต้องใช้เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ มาสู้กับมันครับผม
สิ่งสบู่
และสุดท้ายนะครับ จังหวะสุดท้ายนะครับ เราก็
คือบนนั้น
ทำสำเร็จนะครับสำหรับปลาตัวนี้นะครับ
ซื้อกล้วยเอาหอย
ยื้อกันอยู่นานนะครับ กว่าจะได้ตัวนะครับ นี่นะครับ
โอ้
เรียบร้อยครับ
เอ้ยเกือบ
สำหรับปลานิล
ปลาจาระเม็ดไปนะ
ไซส์ใหญ่ครับผม น่าจะเป็น ตัวเดียวของวันนี้นะครับ ที่เราได้นะครับ แล้วก็ทั้งแถบนะครับ ก็ น่าจะเป็นตัวเดียวที่ขึ้นมาวันนี้นะครับ ที่เหลือก็จะเป็นสายแว้นตัว เจ็ดแปด ขีดนะครับ ตัว เจ็ดแปด ขีดตัวสวยๆนะครับ หลังจากนั้นไม่นานนะครับ เราก็ โดนฝนฟ้ากระหน่ำพายุถล่มนะครับผม
ไว้อันเยอะ
โอ้บรรยากาศนะครับ ตกหนักเลยครับ ทั้งฝนทั้งลมนะครับ ตอนนี้เราก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ เราก็ได้แต่ยืนมองอย่างเดียวนะครับ มาแบบรุนแรงเลยครับผมสำหรับ พายุนะครับวันนี้นะครับ เราก็ต้องรอต่อไปนะครับ เพราะว่าทำอะไรไม่ได้นะครับผม ก็ต้องรอให้ฝนหยุดตกนะครับ ยังดีที่ไม่มีฟ้านะครับยังดีที่ไม่มีฟ้าในช่วงกลางวันนะครับ ไม่เหมือนกลางคืนครับผม ก็ยังพอทนได้ครับ นี่ก็เป็นอุปสรรคหนึ่งนะครับสำหรับนักตกปลานะครับ แล้วก็สายแคมปิ้งนะครับ ก็ต้องอดทนหน่อยนึงครับผม ไม่เป็นไรแล้วก็มีร่มอยู่นะครับ เรามีร่มอยู่นะครับ ครับแล้วจังหวะที่ฝนเริ่มเบาลงนะครับ ปลามันก็เริ่มจะเข้ามากินนะครับ แล้วก็ต้องรีบเอาขึ้นนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวรอนานนะครับ สายมันจะวิ่งไป เกี่ยวกับน้าข้างๆนะครับ ผมเดี๋ยวมันจะพันกันครับ แล้วก็ต้องรีบยกขึ้นก่อนนะครับ จังหวะนี้ฝนก็เริ่มบางแล้วนะครับ ก็จะมีปลานิลแว้นปลาตะเพียนนะครับ เข้ามากวนอยู่เรื่อยๆนะครับ เข้ามากินเหยื่ออยู่เรื่อยๆครับ ก็ต้องรีบเอาขึ้นก่อนนะครับ
สิเหลือล่ะ
ก็เราไปดิ้งภาพประกวดสอนเนอะ
รุ่นน้ำหมายเลขตักปลาอีหลีเด้ โอ้ย
ครับก็มีกองเชียร์นะครับ คอยลุ้นคอยเชียร์อยู่ตลอดนะครับ ไม่เงียบเหงาครับผมเป็นสีสันครับผม ครับผมตอนนี้ก็เวลาประมาณบ่าย บ่ายสองนะครับบ่ายโมงกว่าบ่ายสองโมงนะครับ ประมาณนี้ครับเราก็จะได้เวลากลับบ้านกันแล้วนะครับ ก็ขออนุญาตส่งงานนะครับ วันนี้ก็ประสบผลสำเร็จนะครับ พอได้ต้มได้แกงนะครับผม พอได้ทอดครับ ก็ได้ปลานิลไซส์โลกว่า หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ ปลานิลแว้นนะครับ ประมาณ หกเจ็ดตัวนะครับ นิลแว้นไซส์สวยๆนะครับ ก็ปลาตะเพียนหลายตัวครับผมปลาตะเพียนพอได้ทอดครับทำกับข้าว ก็จบไปนะครับสำหรับทริปนี้นะครับ ก็ถือโอกาสนะครับมาพักผ่อนผ่อนคลายนะครับ ก็มีอุปสรรคมากมายนะครับสำหรับการตกปลา อันนี้ก็เป็นผลงานนะครับของวันนี้ เอามาลงให้ชมกันนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมนะครับ ไว้พบกันใหม่ โอกาสหน้าครับ ก็ขอทุกท่านร่ำรวยร่ำรวยครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ เฮงๆปังๆทุกท่านครับผม ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าครับ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ